สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ ติงให้สุด
ติ่งให้สุด วันนี้วันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้
คอยก็มาถึงแล้ว
ว นี่คืออดทนมากนะ
ใช่ ไม่ดู คือผ่านหน้า YouTube อะขึ้นอันแรกตลอด ทุกครั้งที่เข้า YouTube ก็ต้องเลื่อนผ่าน
นั่นก็คือเพลง
ไม่พร้อมไปต่อของ
ของน้องพร้อมนั่นเอง
พร้อมเน
ฉันไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว ฉันไม่ต้องหลบ spoil อีกต่อไปแล้ว
ใช่ คือเนี่ยรู้มาตั้งแต่ที่งานค่ายติวที่สุราษฎร์เพราะว่าไปมาพร้อมอะ spoil ไว้ว่าเนี่ยเดือนหน้าก็คือถ่ายไปเมื่อเดือน กันยาพร้อมบอกว่าเนี่ยเดือนหน้าจะมีเพลงใหม่มะเนี่ย spoil เลยเพลงไม่พร้อมไปต่อตอนนั้นแบบกรี๊ดมากรอเลยพร้อมบอกว่าอ่านเสียงเสร็จแล้วเหลือแต่รอถ่าย MV ก็คือแบบรอมาตั้งแต่วันนั้นอะจนวันเนี้ยในที่สุดได้ดูแล้ว
แล้วคือแบบว่า คือกว่าเราจะได้มาถ่ายก็คือวันถัดมาของที่เพลงน้องพองออกอ่ะ
MV
แล้วคือแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ วิดีโอแนะนำอ่ะ
ใช่
เต็มแบบทุกที่ไม่ว่าจะเป็นหน้า
ตลอด
YouTube ก็ดี
YouTube
หน้า JOOX ก็ดีหน้าเฟซก็ดี
จูก็ดี
ห
ใช่
น้า Twitter คือแบบ
เต็มเลย
แล้วคือพร้อมก็อัพ story ด้วยไง
ใช่ ลบกันสนุกโอ้ขนาด TikTok ยังเจอเลยไถเลื่อนแทบไม่ทัน
มีทุกช่องทางอ่ะ เราคือแบบโอ้ทรมานมากแล้ววันนี้เราก็ได้มาดูกันพร้อมๆทุกคนแล้วค่ะ
ได้ดูกันแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นปะเราไปดูกันเถอะ
ไป ดูมีกัน
Neon Music <gasps> พร้อม ราชภัฏนะคะ โอ้
อย่ามองว่าจะสตาร์นี้สิ
เดี๋ยว
พยายามแต่ใจฉันเธอมานานแล้ววันที่เธอปล่อยมือจากฉันมันเหมือนว่าคำว่าเธอและฉันไม่มีค่าเลยไม่มีความหมาย
โอ้โห
นานเท่าไรที่เธอปล่อยวางฉันทิ้งไว้และทำไมเธอให้กลับไปย้อนเวลา
มีท่าเต้นด้วยเหรอ
ให้น่ารักไหม
อารมณ์แบบละครเวทีเลยอะข้างหลังอะ
เธอรู้ไหมฉันเหมือนเป็นเพียงอากาศ
โอ้โหลูกนี้ลูก
อยู่ข้าง
แม่ขนลุกมากเลยอะลูก
แต่เธอไม่เห็น แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้ๆก็ให้อภัยสักที ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืม ไม่พร้อมจะจบ ไม่พร้อมพูดคำว่าไม่รักเธอแล้ว บอกตัวเองซ้ำๆเท่าไร
อือหือ
ยิ่งย้ำแค่ไหน ก็มีแต่คำว่ารักเธอต้องการเธอทำไมฉันยังไม่พร้อมจะไปต่อ
อื
อื
ม
ม
ไม่รู้ทำไม
อุ้ย
อุ้ย
เธอทุกครั้งมันอ่อนไหวทุกครั้งที่เจอ
กระดาษบนพื้นคือแบบ
ไม่ห้ามใจเจ็บทุกครั้งโกรธทุกครั้งใจบอกฉัน แล้ว
อุ้ย
โอ้ย ขอโทษนะ
ยังไม่เคยพอยังจะเฝ้ารอว่า everything's all not
ขาวจัง กระดาษ
กระดาษแหละกระดาษ
กระดาษ
ยังไม่พร้อม เธอรู้ไหมฉันเหมือนเป็นเพียงอากาศ
อากาศอากาศ
อยู่ข้างเธอเสมอแต่เธอไม่
อ่ะมองไม่เห็นมองไม่เห็น หืม ศิลปะโคตร
แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้ๆก็ให้อภัยทุกที
ทำไมเขาชอบจ่อหน้าวะกล้องเนี่ยโอ๊ย
ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืม ไม่พร้อมจะจบ ไม่พร้อมพูดคำว่าไม่รักเธอแล้ว บอกตัวเองซ้ำๆเท่าไร ยิ่งย้ำแค่ไหน ก็มีแต่คำว่ารักเธอต้องการเธอทำไมฉันยังไม่พร้อมจะไปต่อ
อือหือ Stop smile อะไรอ่ะ
ลูป มีคำว่าลูปด้วย
เออ
Try
นั่นเห็นไหม
Try เยอะมาก
ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืม เธอได้ สักที พูดไปสิว่าฉันไม่รักเธอแล้ว บอกตัวเองซ้ำๆเท่าไร
โอ้ย
ยิ่งย้ำแค่ไหน ก็มีคำว่ารักเธอฉันรักเธอที่รักฉันยังไม่พร้อมจะไปต่อ
อืม
บอกตัวเองซ้ำๆ
<laughs> อะไร อะไร
ไม่มีอะไร
ก็มีคำว่ารักเธอฉันรักเธอที่รักฉัน
เฮ้ย
พร้อมจะไปต่อ
เออว่ะไม่พร้อมไปต่อ อืม
เนี่ยเราอะไม่พร้อมไปต่อ เราไม่ไปไหนแล้วเนี่ยเราไม่พร้อม
ไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น
คือ เพลงเนี้ยพี่บอยเป็นคนแต่ง
อืม อืม
แล้วพี่บอยบอกว่าเพลงนี้ที่เขาแต่งอ่ะเขาอยากจะให้มันสอดคล้องกับเหมือนตอนเพลงวอลแวร์ของพี่วอก็มีชื่อของพี่วออยู่คือคำว่าวอใช่ไหม
อืม อืม วออืม
รอบนี้เขาก็เลยอยากจะแต่งแบบว่าแนวที่มันมีชื่อของน้องพร้อมคือคำว่าไม่พร้อมแล้วคือน้องพร้อมก็คือเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเป็นลุคแซดบอย
อืม พร้อม อืม
เขาก็เลยแต่งออกมาให้มันเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าเพราะถ้าน้องพร้อมไปน่ารักมันก็
ใช่ อืม
กระไรอยู
ยังไงยังไง่นะ <chuckles>
แล้วมันก็เข้ากับน้องจริงๆด้วยนะเพลงเนี้ย
ใช่มันเข้ามาก
เราก็เลยคลายสงสัยแล้วเพราะว่ามันมีช่วงนึงที่น้องอ่ะจะชอบโพสอะไรที่มันแบบดูเศร้าๆเหมือนอกหักเหมือนอะไรอย่างงี้อ๋อน้องทำเพลง
อืม เศร้าๆอืม อืม spoil แหละ <chuckles>
จริงๆแล้วคือน้องทำเพลงเนี่ย
อืม
โอเคแม่สบายใจแล้วลูก
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
อืมเพลงดีมาก
วันนั้นน่ะคือแบบ เห็นนะมันมีเพลงมาก่อน
อืม
MV เราก็คือพยายามที่จะไม่ดูไม่ฟังไม่ใช่ไม่ดู
อืม ไม่ฟัง อืม
ไม่ฟังแต่ก็คือว่า ก็แอบหลุดไปฟังแหละตอนแรกเราก็ยังไม่เข้าใจเนื้อหาเพราะว่ามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเขาคบกันแล้วอะในเนื้อเพลงนะเหมือนเขาคบกันแล้วแล้วแบบว่าฉันคบเธอแต่ฉันไม่มีตัวตนในชีวิตเธอ่เลยอะไรประมาณนี้แต่คือใน
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม ใช
MV ก็คือโอเคเขา เป็นเพื่อนที่ไม่ถึงแฟน
อืม
นั่นแหละ
เป็นเพื่อนที่รู้สึกมากกว่าเพื่อน
ใช่ก็
อืม
เฮ้ยมันโดนใจเราอ่ะ
เพลงดีมากใช่
มันเข้าถึงง่ายมากเลยอ่ะ
อืม
คือหลายๆคนก็น่าจะมีอาการที่เคยแอบชอบเพื่อนเนาะแบบ
อืม
เฮ้ยเขาคบกันหลายครั้งคบเลิกเลิกแต่ก็คือแบบเมื่อไหร่จะมาคบกับเราสักทีอะไรประมาณนี้
ใช่ อืม ใช่ เราไม่เคยเป็นคนนั้นในสายตาเขาอะ
เราอยากจะพออ่ะแต่เราก็ทำไม่ได้
อืม ใช่พอเขาเลิกกันอะเราก็กลับไปหาเขาอยู่ดีอะ
เราก็ทำไม่ได้อะเราก็ทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ใช่
เราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจ
อืมเข้าใจมากๆ
บทนี้มากเลยอ่ะ
ใช่
แล้ว keyword ต่างๆนานาในกระดาษแผ่นนั้นก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าต้องการที่จะ
อืม อืม
move on
ใช่
คือใดๆก็คือความหมายทั้งหมดก็คือแบบอยากไปต่อแต่ไปไม่ได้
อืม เออ ใช่ มีทั้งคำว่า delete loop แล้วก็เมื่อกี้เห็นอะไรนะ
Stop
smile
smile smile ที่มันไม่ใช่ smile อ่ะมัน
stop แต่ smile ที่มันเป็น ไม่ใช่ยิ้มอะแต่เป็นหน้าเศร้าอะ
อะไรประมาณนี้ก็คือไม่
ใช่ อืมเยอะมากอืม
move on นั่นเอง คือว้าวมากเลยนะตรงนั้นอะที่กระดาษเยอะแยะมากมายแล้ว keyword เยอะแยะมากมายแล้วคือไม่ซ้ำกันเลย
อืม ใช่ ใช่
ขนลุก
ชอบ
ชอบอะไรคะ
ชอบซีนนั้น
ชอบ keyword ในนั้นโอเคโอเคโอเค
ใช่ <laughs> อะไรอ่ะ
โอเคก่อนที่เราจะสติหลุดไปมากกว่านี้
ใช่
ก็ฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะคะเพลงไม่พร้อมไปต่อนะคะทางช่อง
ไม่ยอมพร้อมไปต่อ
Neon Music เนาะ
อืม
โอเควันนี้ช่องติ่งให้สุดขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืมไม่พร้อมจะจบ ไม่พร้อมพูดคำว่าไม่รักเธอแล้ว